เกณฑ์คนเด่นคนดังสำหรับผู้ที่มีลัคนาเกิดสถิตอยู่ที่ราศีกุมแบบที่หนึ่ง มีดาวราหูเป็นตนุเกษตรอยู่ที่ราศีกุม ได้ตำแหน่งเกษตร กุมลักษณ์ อยู่ที่ภพตนุ จะส่งผลต่อเจ้าชะตาดังนี้ จะส่งผลให้แก่เจ้าชะตามั่นคงถาวร มีอิสระเป็นตัวของตัวเอง มีความรู้ความสามารถพิเศษ มีกำลังใจเข้มแข็ง มีความเฉลียวฉลาด สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง ประยุกต์ดัดแปลง ตื่นตัวเสมอ จะเด่นดังประสบความสำเร็จในด้านการต่างประเทศ โดยเฉพาะงานที่ต้องติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษา จะเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงเป็นอย่างมาก